มา มื้อที่สิบเอ็ดพี่น้อง มื้อที่สิบเอ็ดเนาะ เอาใหม่เดี๋ยวมื้อหนึ่ง มื้อนี้เอาแปดมานำ โอ้ยแปดมากันักพี่น้องเอ้ย มันบ่พอเนาะ ใหม่บ่พอซื้อแปดมาอีก ครับ มื้อที่สิบเอ็ด ก็สบายดีสวัสดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องฮะ อู้บ่ เออเอาเอา ไปไป สบายดี เอฟ ซี สุขูสุคนสบายดีเอื้อยอายที่อยู่ทางสหรัฐอเมริกาเด้อ มื้อที่สิบเอ็ดเนาะคืบหน้าไปได้เติบพี่น้องมามื้อนี้ได้บ้างโค้งแล้วก็อ่าเริ่มลงมือมุงหลังคาแล้วเนาะหลังคาเฮือน แล้วก็ เออได้เทพื้นเฮือนพี่น้อง แจ๋วเลยแจ๋วเลย เรียบร้อยเนาะเทแล้ว อืมเรียบงามเลย เทพื้นเรียบร้อย เทเป็นสูงขึ้นเนาะ เอามุ้งนี่ได้มุ้งได้ครึ่งหนึ่งนะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อวันที่ที่สิบเอ็ดนะเนาะสำหรับการก่อสร้างเฮือนให้แม่ตู้ อ่าสิบเอ็ดมื้อแล้วไปเทแล้วถึงเฮือนครัวก็เทเรียบร้อย ไหนว่าได้สร้างใหม่
ฮะ
มันบ่ได้มีได้เด้อ
ไล่กับสิแซ่เอาเนี่ย
<laughs>
เด้อนะ
ก็สามหุ่นคือว่าได้พอเว้ย หนาดิ มันไปมันก็มีแต่ไม้ สี่คูณสี่สี่คูณห้า
สมัยเนี่ยเนาะ
อ่ามีแต่ไม้เนี่ยนะ ก็เลยว่าเอ้าไม้แป้นนี่แหละ เดี๋ยวมุกนะเนาะ ท่านกินข้าวเพลบ่แม่ตุ
บ่
ในยังกินนะเกียมอิหยังให้สร้างกิน
บ่มีอะไรเห็นไหม
<laughs>
มีแต่แจ่วอะไร
สร้างเพิ่นก็เกียมของกินมาอยู่ ออกเครื่องบันไดก็แขวจ้ะ มันคือนี่วะบ้านนี่
บ้านบ้านนี่ แรงบ้านนี่
แขวเราออกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มาสิพาไปถอนแล้วรุดรุดออกก่อน
โอ้ย
ออกออกละ
ออกแล้ว
ออกแล้วแรงว่ามึงจะเมื่อสิฮอด
แน่ แล้วขอขอให้มาเอาเสื้อผูแต่ก็นอนโคตรนี่ว่ะ
สิฮอดแล้วปั๊มน้ำมันนะมึงจะเมื่อ ก็นอนแล้วก็แงะมันนั่นแงะมันนี่กล้วยไปกล้วยมาดึงหันดึงนี่
เนาะ เสื้อผูแล้วก็นอนโคตรไว้มาแล้วนะเขาไปเหยียดขาออก
เออดีใจน้ำดีใจน้ำได้กินข้าวแซ่บแล้วบัดนี้
โอ้ยมันดีใจแล้วบาดนี่
ออกแล้ววันนี้เนาะ
ซ้ำซ้ำถือเลขวันนี้เนาะ
เฮ็ดไปมา โอ้ย กลัว
<laughs>
ปุดเอาโอ้ยมีแห้งเด้ว่ะ
<laughs>
เอออันเด้ จนนบหัวเป็นพระเป็นเจ้าครูบาอาจารย์ให้แก้วขาออกมาไว้แน่ เมื่อขวากินหยากอยู่หยากลูกหยากว่ะ
อยู่ยากกินยาก
เออ ไปมาเลยเรื่องบุญจุดพุทธของผู้เชื่อว่า
อ่า
ไปนี่แล้ว
โอ้ยเซ็ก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 มันนี่มั้ง
ตอนกลางคืนก็บ่ได้นอนไอ้
โอ้ตัดแล้วเนาะ
กินก็บ่ได้เจ็บแผลว่านี่ว่า
บางโค้งเนี่ยเนาะพี่น้อง
กินหยังคนมันก็ลงหมู
บางแล้วแล้วก็สิเอาตะนางตัวนี้เนาะใส่ เป็นเฮือนครัว สูงเติบได้นี่ เดี๋ยวเรียบร้อยโบกเอ่อเทพื้น ข้างนอกข้างในเนาะ
ตัวเก่ามันหมดแล้วตัวใหม่ เอาไม่แล้วอะไรไม่เลย
สบายดีเด้อพี่น้อง <coughs> พบพอกันกับสองบอกกี้เนาะ มาติดตามให้ก่อสร้างเฮือนให้แม่ตู้ สิบเอ็ดมื้อแล้ว กะมันกะบ่ง่ายเนาะพี่น้องสาเติบเนาะสาไปเติบประมาณคาดว่า ประมาณสิบสี่ สิบห้ามื้อพุ่นแหละเนาะครึ่งเดือนพุ่น ตามสีเดียว บ่แม่นของง่าย มูลมูลค่าก็เบิด เบิดขาวๆเนาะพี่น้องขาวๆพันพันกว่าพันกว่าเหรียญเนาะพันปลายพันเอ็ดพันสองพุ่นล่ะพี่น้อง นี่เฮายังสิพิจารณาว่าเฮาสิโบกหรือบ่เนาะ เฮาจะเบิ่งก่อนว่าเฮาเฮาจะได้โบกบ่ถ้าเฮาโบกเฮาก็ต้องได้ทาสีให้เพิ่นให้มันงามอีกเนาะ ก็เบิดงบไปหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ ข้าพเจ้าก็ต้องขอมุขขอบใจแทนแม่ตู่เนาะขอมุขขอบใจทั้งทีมงานเอื้อยที่อยู่สหรัฐอเมริกาเนาะ ถ้าบ่มีพวกเอื้อยเพิ่นเฮาก็งานนี้เฮาก็เกิดบ่ไหลเนาะ ซึ่งว่าบ่กี้เองก็มีแต่เหือแต่แห้งแล้วก็ช่วยเหลือเพิ่นเต็มที่ แต่ว่าเรื่องเงินค้ำก็เป็นของทีมงานเอื้อยอยู่ทางสหรัฐอเมริกา เพิ่นได้ช่วยเหลือเข้ามา สร้างใหม่เนาะ นี่เป็นเฮือนหลังเก่าของเราบางคนอาจจะจะบ่เห็นเนาะ หรือบางท่านอาจอาจจะบ่ฮู้นี่คือเฮือนหลังเก่าของเรา ซึ่งว่าที่แรกเนาะบ่กี้ว่าจะเปลี่ยนแต่หลังกะสีให้เราเนาะ หลังกะสีแล้วก็เปลี่ยนผ้าแอมออกให้เราเพราะว่าลมมันเข้ามันสอด เราหนาวเนาะฮอดช่วงยามหนาวแล้วก็หลังกะสีมันรั่วรั่วแห้ง รั่วแห้งฝนตกนอนบ่ได้เลยพี่น้อง ยามฝนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มฤดูฝนเข้ามาแล้วเนาะ แล้วก็เฮาก็เอาสร้างมาเบิ่งสร้างมาเบิ่งแล้วเขาเจ้าก็บอกว่า เสานี่มันปลวกกินเบิดเนาะทุกต้นเลยทุกต้นเลยเสา ซึ่งว่าเฮาหม้างแล้วก็คืออิหยังมันก็ ปลวกกินไปเนาะ เฮาหม้างมันก็ต้องมุนแน่นอนนะเฮาก็ต้องเสียเงินซื้อใหม่ซื้อหยังอีกถ้าเฮ็ดเรือนใหม่มันก็สิเบิดมูลค่าหลายอีกบัดนี้พี่น้อง คร่าวๆเนาะมูลค่าตีมูลค่าใส่ สิบห้าล้านกีบเนาะ แต่เฮ็ดเฮือนใหม่ บัดนี้แต่ว่าเฮามาเฮ็ดเฮือนตัวนี้เบิดอยู่ประมาณสิบกว่าล้านสิบปลายล้านเนาะ สิบปลายล้านรวมถึงค่าสร้างตัวนี้แม่นบ่รวมค่าสร้างเนาะตัวสิบห้าล้าน ตัวนี้สิบปลายล้านรวมค่าสร้างเนาะ ถือว่าเฮาก็ได้มาเฮ็ดครั้งนี้ซะ ก็เป็นอันว่า ไก่สำเร็จได้แล้วพี่น้องเอ้ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ คาดว่ามื้อนี้มุ่งน่าจะแล้ว แม่ตู่ก็มานั่งเบิ่งคู่มื้อวะนี่
นั่งก็บ่ได้บ่เมื่อบ่อายก็มาอยู่นี่กูมื้อ
มานั่งเบิ่งสร้าง
อืม
มอได้แหละแม่ตู่เอ้ยเฮือนเจ้านี่
โอ้ยบอกก็จะถูกหลายเอ้ยช่วยแม่สั่นแม่ก็ย่อมือ
ครึ่งครึ่งเดือน <laughs> เกือบเดือนหนึ่งสิบห้าวันหมดละ คาดว่าเนาะ
เดือนสี่นี่เบิดเลยเด้
ฮะ
เบิดแต่ว่าเดือนสี่ เอามาคำนึงเดือนหาคำนึง
โดย จะเช็ดเจ๊จะสิอันเฮ็ดขึ้นอยู่บ่ผูกแขนบ่แม่เฒ่า
โอ้บ่แม่บ่มีหยังดอกสิผูกแขนผูกคอ มีแต่ว่าแล้วล่ะถ้าเสร็จเพิ่นมอบให้อ่ารู้จัก
โดย
ขึ้นนอน
เออ
บ่ได้รวดปูนบ่บ่อันนี้บ่ล่ะ
ฮะ
บ่ได้รวดปูนบ่หยังบ่
นี่บ่
อืม
ยังเบิ่งอยู่แม่ตู่เอ้ยยังเบิ่งก่อน เบิ่งก่อนว่าเฮาเฮาจะได้โบกบ่เนาะ ถ้าคันถ้าได้โบกก็แม่นข้อยสิทาสีให้
อืม
เฮ็ดให้งามโลดนะคันถ้าได้โบก
เออ
เบิ่งเบิ่งงบก่อนแม่แม่ตู่เอ้ย
มากว่างามคันมากว่างามนี่แหละ
เฮาเบิ่งก่อนเนาะว่าเฮาจะได้โบกหรือบ่ ถ้าโบกมันก็ต้องเพิ่มงบเข้าไปอีกเนาะ เพราะว่าเฮาต้องซื้อซื้อทรายเข้ามาอีกทรายนี่บ่พอแน่นอนเนาะสำหรับโบก เปลืองเปลืองทรายแล้วก็เปลืองปูนพร้อม แล้วก็ค่าสร้างพร้อมเนาะ ค่าได้โบก
นี่นั่นนั่นเอาเอาปูไห่แน่ไป
ตะปูบ่
เออปูแปด เบิดอ่ะเบิดดีดอกอ่ะ
ได้ไหม ใส่ทีมงาน
แค่เครื่องโลกพอเลย
มื้อนี้เฮาก็ซื้อแป้นเข้ามาอีกแล้วก็ตะปูแปดเนาะ
แปด
ตะปูแปดเครื่องโลบ่ เครื่องโลก็ห้าพันเท่านั้นนะ อ่ะ อันเดิม
ฮะ
มันก็
ปั๊มน้ำมันก็มีจะพูดไปจะพูดไป
เออซื้อใส่ก็ได้ มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆเนาะมาแต่ละเทื่อกันนะ เทื่อก็ซื้อ นั่นซื้อนี่แต่ปอกตะปูบ่พอแป้นบ่พอไม้บ่พอพี่น้อง ต้องให้จ่ายตลอด เพื่อนเพิ่นข้างหลังเป็นอะไรเป็นป่า เป็นป่าเป็นหัวเป็นสวนเขาเจ้าเนาะ ซึ่งมาดินที่เราอยู่นี่ก็เป็นดินของไทบ้านเนาะที่เขาเจ้าให้อาศัยอยู่นำ บ่แม่นดินแม่ตู้เองเด้อพี่น้อง ซึ่งว่าถ้าเฮ็ดเรือนหลังนี้เรือนหลังเก่าก็น่าจะได้ม้างออกเนาะ เพราะว่ามันมันจั่งสิบ่กินพื้นที่เพิ่นหั้นนะ เรือนนี่ก็สิหลังบ่ใหญ่แต่ก็เหมาะสม เพราะว่าเราอยู่ผู้เดียวเนาะ เป็นหูเป็นหางขึ้นมา อยู่คนเดียวหั้นนะพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดใหญ่บ่ต้องเฮ็ด หยังหลายปานใดดอกเนาะ อาจำฝนบ่รั่วลมบ่เข้า อยู่อุ่นนี่ก็พอพอแรงแล้วพี่น้อง แดดวะนี่ มื้อแดงนี่เฮ็ดใส่ต่อมื้อแดง
มุกแล้ว
โอ้มุ่งต่อเนาะ
อ่ะ เออมุกอีก
หากระไดครึ่งหนึ่ง ใส่จักแผ่น
ใส่
เบื้องเบื้องหนึ่ง
ตัวไหน
นั่นก็สี
เจ็ดแปดแผ่นเด้อ
อ๋อ
แปดแผ่น เด็ดกัน
ไข่เนาะ
ทีมงานนะ ทีมงานมันใหญ่ว่า เอ้ย ขึ้นเงื่อนแก๊สหนึ่งเด้อยอมแล้ว
<laughs> คือเงื่อนแก๊สหนึ่ง
บ่ได้บ่แก๊สหนึ่งโอ้ยยอมแล้วขอยอม ว้าย ทีมงานเพิ่นว่า
<laughs>
อยากบ่ขึ้นเงื่อนใหม่
ขึ้นเงินไหม
ยอมคนเด้อแล้วว่ะ
เฮาก็ต้องขอขอบมุกขอบใจทีมงานเอื้อยอยู่ทางสหรัฐอเมริกาได้ๆเนาะ อ่าถ้าบ่มีพวกเพิ่นเฮาก็บ่สามารถที่ให้คุณยายนี่ไล่เฮือนหลังใหม่ได้เนาะ ซึ่งว่าบ่กี้ก็มีแต่เหือแต่แห้ง แต่ว่าก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะในการช่วยเหลือช่วยเหลือเราเต็มที่
ใหม่
เฮ็ดเต็มที่เนาะพี่น้องมาเกือบทุกมื้อเนาะ
แสนหนึ่งซื้อยังก็บ่ซื้อ
มาเกือบทุกมื้อมาเบิ่งแล้วมามาติดตาม
ซื้อบ่เป็นบ่
อยากให้แล้วไวๆอยากให้เราอยู่ไวๆเนาะจังสิบ่ได้อยู่ เฮือนที่หลังนี่มันหัวแห้งเนาะหัวอีดีดอกพี่น้องเอ้ยหลังกะสีมันหมุนเบิดเนาะ
ซื้อเป็นมาพี่เบิ่ง
ผาอิหยังมันก็ขาดทั้งขางทั้งหยังจังซี่เนาะ
เรื่องซื้อเบียร์หาขวดเอากินเอาไว้เด้อไป
มาที่แรกเฮาก็บ่อยากมากดอกเนาะทำอีกก็ว่าสิมีแต่สิ เอาแต่ผาให้เราแล้วก็หลังคาให้เราแต่ว่าเสามันปวกกินเบิดทั้งในเนาะขอว่าก็ได้ ก็ได้ปรึกษาทางเอื้อยเพิ่นเพิ่นก็ได้ว่าเออเฮ็ดให้เราใหม่
เราเวียนนี่ไว้
ซึ่งก็บ่น้อยบ่ใหญ่ พอดีพองามส่ำนี่ อยู่ผู้เดียวเนาะ บ่หนาวเด้แหละบ่เปียกพร้อมพี่น้องบัดนี้ ปะไว้เป็นมื้อบ่ได้เนาะแห้งนี่เนาะ
อืมเขาว่าท่านใดนะ
อืม
มื้ออื่นพุ่นละเขา
มื้ออื่นพุ่นนะ
อืมนี่เปียก
มันคือยังเป็นหนามแต่หนามมันบ่ออกวะ
อืมน่ะบ่ได้ ปลามันได้มันจังแข็งดิ
อ๋อ
ใช่ มื้อมันก็มีแล้วนี่มื้อเนี้ยนี่ก็เบิดน่ะ
อืม
แห้งแห้งมันก็ผม
อ่ะ อ่าก็ติดตามมากะซ้ำนี้เนาะทุกท่านมาถ่ายให้เบิ่งเนาะสำหรับมื้อที่สิบเอ็ด มาติดตามให้เบิ่งแต่มื้ออื่นเนาะสิมาใหม่เนาะ หวังว่ามื้อนี้เขาเจ้าน่าจะมุงแล้วเนาะสร้างเพิ่นเนาะ แล้วมื้ออื่นเฮาจังสิมาอีก ติดตามให้เบิ่งคุมื้อเนาะเฮาก็สิ เมื่อก่อนบัดนี้พี่น้อง อ่าเฮาก็ต้องขอลากลับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะพ้อกันเป็นคลิปหน้าเนาะเป็นมื้อใหม่ซะ สำหรับมื้อนี้ข้าพเจ้าสิเดินทางกลับก่อนพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอขอบใจทุกท่านที่รับชมและติดตามคลิปนี้เด้อฝากเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวกีและทีมงานทุกคนเด้อพี่น้อง เพื่อช่วยเหลือสังคมต่อไปเนาะขอขอบมุกขอบใจสบายดี